สุพรรณบุรี ดินแดนแห่งลูกหลานพันมังกร และการสัญจรแสนสะดวกสบาย แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรตามวิถีไทย จนนักท่องเที่ยวหลั่งไหลมาสม่ำเสมอ เช่นเดียวกับบึงฉวากเฉลิมพระเกียรติ ที่หมายสำคัญของคนมาเที่ยวสุพรรณวันนี้ เก็บเกี่ยวความประทับใจและความมหัศจรรย์กับอันซีนเมืองสุพรรณบุรี สักการะรอยพระพุทธบาทนูนสูงเพียงแห่งเดียวในประเทศไทย ณ วัดเขาดีสลัก ชมสวนหลงถิ่น ป่าสนสองใบแห่งเดียวของผืนป่าตะวันตก ณ อุทยานแห่งชาติพุเตย ย้อนอดีตเมืองขุนแผนกับเจ็ดตลาดเก่าเมืองสุพรรณ บอกเล่าอดีตเมืองสุพรรณผ่านวิถีชีวิตของชุมชนเก่าแก่ในเจ็ดตลาดเก่าเมืองสุพรรณ อันได้แก่ ตลาดเก้าห้อง ตลาดบ้านสุด ตลาดศรีประจันบ้านเจ้าคุณ ตลาดท่าช้าง ตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์ ตลาดโพพระยา และตลาดสามชุก สุพรรณบุรี ความสุขที่เดินทางมาถึงได้ง่ายดาย